สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวนะคะ กับคำพยากรณ์ฉบับพิเศษอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในเรื่องของพรหมชาติชะตาปี สองห้าหกห้า กันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ตามฉบับคำพยากรณ์ของพรหมชาติชะตาทั้ง สิบสอง เรือนนะคะ เป็นการดูแบบกว้างๆค่ะในแต่ละช่วงอายุของการพยากรณ์ดวงในแต่ละบุคคลนะคะ เป็นการดูแบบง่ายๆค่ะ แต่ค่อนข้างที่จะแม่นยำและละเอียดอยู่นะคะ เอามาเป็นเข็มทิศนำทางในการวางแผนชีวิตได้ในแต่ละปีอยู่นะคะ ดูกันแบบง่ายๆนะคะ ให้ใช้อายุเต็มในการดูค่ะ นับเริ่มต้นจากเจดีย์นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายให้นับตั้งแต่นับหนึ่งที่เจดีย์ค่ะ เวียนไปทางขวานะคะ นับสองที่ฉัตรเงินนะคะ แล้วก็นับสามที่คนคอขาดค่ะ นับสี่ที่เรือนหลวงนะคะ นับเวียนไปเรื่อยๆค่ะ ทวนเข็มนาฬิกานะคะ นับให้ครบอายุเต็มของปัจจุบันนะคะ ส่วนผู้หญิงนะคะ ก็ให้นับหนึ่งที่เจดีย์เช่นกันค่ะ เวียนไปทางซ้ายนะคะ แล้วนับสองไปทางนาคราชค่ะ นับสามแม่มดนะคะ แล้วก็นับสี่พ่อหมอค่ะ เวียนไปเรื่อยๆค่ะ ตามเข็มนาฬิกานะคะ นับให้ครบตามจำนวนอายุเต็มของปัจจุบันนะคะ นี่คือเป็นการเช็คเบื้องต้นนะคะ ว่าปีนั้นตัวคุณอายุเต็มเท่าไหร่ แล้วก็ตกอยู่ที่เรือนอะไรนะคะ ให้ดูคำพยากรณ์ประจำเรือนนั้นๆเลยค่ะ ได้สรุปมาไว้ให้แล้วนะคะ รวมไปถึงแต่ละช่วงอายุด้วยนะคะ ชะตาชีวิตของท่านในปีนั้นๆ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะ เรือนที่ห้าค่ะ ถ้าตกปราสาททองนะคะ สำหรับผู้ชายที่อายุเต็ม สิบเจ็ด ปี ยี่สิบเก้า ปี สี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็ ห้าสิบสาม ปีบริบูรณ์ค่ะ ส่วนผู้หญิงอายุเต็ม ยี่สิบเอ็ด ปี สามสิบสาม ปี สี่สิบห้า ปี แล้วก็ ห้าสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์นะคะ เป็นช่วงชีวิตที่จะมีความอุดมสมบูรณ์มากค่ะ และมีความมั่นคงมั่งคั่งมากเลยทีเดียวนะคะ เป็นช่วงที่วาสนาเก่าจะหนุนเวียนส่งกลับคืนมาหวนขึ้นมาผลักดัน ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองค่ะ และก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต การเงินการทองทรัพย์สินนะคะ ไม่ต้องพูดถึงค่ะปีนี้ มั่งคั่งมั่นคงมากๆค่ะ หลายๆคนเริ่มที่จะมีทรัพย์สินใหญ่ๆ ราคาแพงๆ เป็นของตัวเองขึ้นมาแล้วนะคะ มีบ้านมีรถตามที่ใจปรารถนาแล้วล่ะค่ะ คนโสดก็จะได้พบเนื้อคู่ด้วยนะคะ จะมีโชคได้ลาภจากสัตว์สองเท้าสี่เท้าด้วยนะคะ คนที่คบหาดูใจกันมานานๆ จะมีโอกาสที่จะได้แต่งงานภายในปีนี้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือว่ามีบุตรมีหลานไว้สืบสกุลด้วยนะคะ ชีวิตจะห้อมล้อมไปด้วยมิตรสหายที่ดีๆค่ะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเลยนะคะ ศัตรูก็จะกลัวเกรงหนีหายหลบหน้าไม่กล้าหือกับคุณแล้วล่ะค่ะ อาจจะเป็นปีที่เจ้าชะตาชีวิตบารมีสามารถปกครองดูแลบริวารตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ บริวารก็จะอยู่ในการปกครองได้เป็นอย่างดีเช่นกันนะคะ ถึงแม้มีเรื่องทุกข์กายทุกข์ใจอะไรก็ตาม สุดท้ายสถานการณ์ก็จะคลี่คลายลงไปเองนะคะ จะสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ หรือเป็นต่อในทุกๆกรณีนั่นเองนะคะ เป็นปีที่มีบารมีสูงมากๆค่ะ เจ้าชะตาในปีนี้ยิ่งรอบอายุเยอะๆมากเท่าไหร่นะคะ ก็ยิ่งทวีคูณขึ้นค่ะ บารมีใหม่ก็เริ่มส่งเสริมด้วยนะคะและรอบๆข้างจะเต็มไปด้วยทรัพย์สินบริวารและแก้วแหวนเงินทองของมีค่านะคะ มิตรสหายที่คบหาก็ล้วนจะมีแต่ความจริงใจต่อกันและกันค่ะ แม้แต่คนรักคู่รักเองก็จะมีจิตใจที่มั่นคงไม่ตีตัวออกห่างอย่างแน่นอนค่ะ ถือว่าเป็นปีที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงปีนี้ของปราสาททองนะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นคำพยากรณ์ของพรหมชาติชะตานะคะ เอาไว้เป็นเข็มทิศชีวิตค่ะ ไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ความสำเร็จจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละบุคคลไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกๆคน